กราบสวัสดีครับกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับคุณพ่อคุณแม่ นะครับ เอฟ ซี ทุกรุ่นทุกวัยนะครับมื้อนี้ เสาร์วันหวยออกนะครับสิบหกพฤศจิกายนครับสองพันห้าร้อยที่ อ่าห้าร้อยหกสิบแปดครับมื้อนี้ อาจจะได้กระเซ้านี่ก็ขอให้เป็นเสาร์ที่ แห่งโชคแห่งลาภนะครับ เป็นเสาร์ แห่งความโชคดีของ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านกันนะครับมื้อนี้ นะครับรัฐบาลประกาศผล นะครับฉลากกินแบ่ง ครับประจำงวดวันที่สิบหกนะครับมื้อนี้ช่วงบ่ายๆจังใดก็ให้ได้มีเฮกัน กับตัวเลขแนวทางที่แอดวิไลได้นำเสนอฝากตอน เอฟ ซี กันนะครับ ครับเช้านี้นะครับได้รับซองวันหวยออกนะครับมาฝาก เอฟ ซี นะครับก่อนจะไปเบิ่งตัวเลขแนวทาง ซองวันหวยออกนะครับแอดวิไลเอาภาพบรรยากาศ นะครับนี่คือผลงานของ กระดูก สันหลังของชาตินะครับก็คือเกษตรกร ผู้ปลูกข้าวชาวไร่ชาวนานะครับเนี่ย เรื่องข้าวนะครับ <laughs> มื้อเช้านี้แอดวิไลไปเบิ่งคลิปหนึ่งในโทรศัพท์นะครับช่วงตื่นขึ้นมานะครับอ่า อ่าก็เป็นคลิปกระเซ้าเย้าแย่กันคลิปตลกแน่แต่ว่าแฝงโดยความเป็นจริงนะครับ อ่ามีคลิปหนึ่งนะครับเพราะว่า ถ้าเขาราคาถูกนะครับคือบ่ไปปลูกอย่างอื่นนะครับ อ่ามีการคลิปเบากระแสกันนะครับคือบ่ไปปลูกอย่างอื่นถ้าว่าเขามันเป็นอ่าเขาบ่เป็นราคาเขาราคาถูกนะครับ อ่ายายนั่นก็เลยว่าการปลูกเขาบ่แม่นว่ามันสิปลูกได้ทุกหม่องทุกบอนนะครับอ่าปลูกพืชอย่างอื่นละว่านะครับ อ่าเพราะว่าเป็นหยังชาวอีสานคือต้องปลูกเขาเป็นจำนวนหลายเพราะว่าพื้นที่มันเป็นที่ลุ่มนะครับมัน อ่าปลูกพืชอย่างอื่นบ่ได้ละว่าย่ายนั่นนะครับ อ่า ถ้า ผู้เว้าให้อยู่หัน กินหญ้ามื้อใดเดี๋ยวสิปลูกหญ้าให้กิน นะครับเป็นคลิปกระเซ้าเย้าแย่กันนะครับอ่าแต่ว่ากับแฝงโดยความเป็นจริงนะครับ สรุปแล้วก็คือเอาง่ายๆนะครับเพราะว่าพื้นที่อีสานส่วนใหญ่เป็นหยังคือปลูกข้าว หูว่าเขาบ่เป็นราคานับก็คืออ่ามันเป็นที่ราบลุ่มนะครับมันปลูกพืชอย่างอื่นบ่ได้ ปลูกมันปลูกอ้อยปลูกเงาะปลูกทุเรียนปลูกลำไยบ่ได้นะครับมันเป็นที่ราบลุ่ม ปลูกได้อย่างเดียวก็คือข้าวนะครับอ่าสรุปง่ายๆอ่าผู้เว้าก็อาจสิบ่เข้าใจในระบบพื้นที่นะครับ อ่าบ่แม่นว่าจะได้ปลูกได้ทุกหม่องทุกบอนนะครับสำหรับข้าว อ่าครับสำหรับ เช้านี้นะครับเฮามาเบิ่งกัน ซองวันหวยออกจะถูกอกโดนใจ เอฟ ซี บอตัวเลขแนวทางนะครับ จะถือใจคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทางช่องกันบอนะครับสำหรับซองวันหวยออกครับปืนนี้ แอดวิไลก็ล่อนะครับ อาสำหรับ เอฟ ซี ที่ล่อตัวเลขแนวทางของเซียนไส้นะครับ สามารถติดต่อบ่ได้นะครับ แอดวิไลก็โทรไปอยู่นะครับเพิ่นบ่รับโทรศัพท์นะครับก็เลย เอา ไม่เอามาหวัดดี เอฟ ซี ด้วยนี่น้องออสการ์ครับตื่นขึ้นมาใส่เลยนะ กินยังล่ะนั่น
อืมช็อกโกแลตครับ
กินช็อกโกแลตโอ้ยตื่นขึ้นมาใส่เลย นะครับหนาบ่ทันล่างงัวหาแนวกินแล้ว เออน้องผู้ผากินยังพุ่น โอ้ไหน พวกน้องผู้ผาก็กินคือกันบาดนี้ กินยังล่ะ กินกาแฟกับปลาท่องโกมาบานจังบักสังบ่ ครับน้องผู้สาน้องผู้ผากินกาแฟ กับปลาท่องโก <laughs> บ่ธรรมดานะครับ เอฟ ซี อ่าน้องผู้ผา อ่าครับเฮามาติดตามกันนะครับ ซองวันหวยออกนะครับเดี๋ยวแอดวิไลจะพาเขียนแป๊บเดียวนะครับ ใส่เวลาบ่โดนการเบิ่งคลิปตัวเลขแนวทางนะครับ ทางช่องวิไลให้โชคก็จะมีภาพบรรยากาศต่างๆนะครับสอดแทรกเข้ามานะครับเรื่องของตัวเลขได้เบิ่งกันแน่นอนนะครับถ้าเฮาล่อเบิ่งแต่ตัวเลขหลายมันก็ซีเรียสนะครับ เอฟ ซี เบิ่งภาพบรรยากาศต่างๆไปนำนะครับจังบ่ซีเรียสนะครับ อ่ะซองวันหวยออกนะครับมาเบิ่งกันเลยมาติดตามกันเลย อ่ะครับสำหรับซองวันหวยออกนะครับ อ่าของ เอฟ ซี ท่านนี้นะครับจะเป็นบนล่างนะครับอาจจะเป็นบนล่างนะครับเข้ามาติดตามกันเลยนะครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะครับ อ่าวิ่งนะครับ ได้มาด่วนๆนะครับ เอฟ ซี จากผู้ใหญ่ใจดีส่งมานะครับ เป็นบนล่างนะครับ เป็นสูตรมัดรวมบนล่าง เป็นบนล่างนะครับ <coughs> อ่ะมาเบิ่งเด็กวิ่งกันก่อนนะครับ อ่ะวิ่งที่ ห้ากับ หกนะครับห้ากับหก อ่ะมีสี่คู่นะครับอ่ะมีสี่คู่ เริ่มจากชุดแรกครับคือ เป็นเลขเบิ้ลนะครับชุดแรก ห้าห้านะครับ ห้าหก หกเก้าครับ ชุดสุดท้ายคือหกหนึ่ง ครับมีสี่คู่นะครับสำหรับซองวันหวยออกนะครับ คุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอกันเลยนะครับ อ่าวิไลลงไห่นะครับก็คือ เช้าวันหวยออกนะครับอ่าเสาร์นี้เสาร์วันหวยออก นะครับลงไห่เสาร์วันหวยออกเลยนะครับ เอาครับมักชอบนะครับแคปหน้าจอกัน เดี๋ยวแอดวิไลจะทวนนะครับ นี่คือซองเสาวันหวยออกนะครับเป็นบนล่างนะครับวิ่งห้ากับหก ห้า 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 หก หก เก้า หก หนึ่งนะครับเสาวันหวยออกนะครับฝากแชร์ออกไปนะครับ สำหรับตัวเลขแนวทางนะครับ แอดวิไลก็ล่อนะครับว่า ผู้ใหญ่ใจดีท่านใดแน่จะส่งมาให้นะครับถ้าส่งมาแอดวิไลก็จะรีบลงให้ทันทีนะครับนี่คือซองวันหวยออกนะครับเป็นบนล่างนะครับเป็นบนล่าง นะครับ อ่าเดี๋ยวมีอีก ผู้ใหญ่ใจดีส่งมาอีกนะครับเป็นซองแปดหมื่นนะครับซองแปดหมื่นนะครับ อ่าเดี๋ยวมาติดตามกัน หลังจากคลิปนี้ แอดวิไลจะอัปเดตให้เบิ่งต่อเลยนะครับซองแปดหมื่นนะครับอาคลิปนี้จากลากันไป จากใดก็ให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่มีร่างกายสุขภาพแข็งแรงช่วงบ่ายๆมือนี้ให้ได้เฮกันกับตัวเลขแนวทางที่แอดวิไลได้นำเสนอสกๆมันๆกันสู้ขู่สู้คนสวัสดีครับ